เวลาเราอยู่หน้างานเนี่ยเวลาเราจะสั่งของหรือว่า เจอปัญหาอื่นๆเนี่ย เหมือนเช่นแบบช่างจะสั่งเหล็กซีเหล็กไวแฟงอะไรแบบเนี้ยครับเราควรที่จะบอกขนาดยังไงแล้วต้องบอกน้ำหนักอะไรด้วยไหมครับอาจารย์
ครับอันนี้ก็เป็นปัญหาตัวหนึ่งในส่วนที่เวลาเราเขียนแบบขึ้นมานะครับเหล็กรูปพรรณเนี่ยนะครับมันมีเหล็กรีดเย็นเหล็กรีดร้อน
อืม
นะครับส่วนเหล็กตัวซีเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเหล็ก รีดเย็นอยู่แล้ว
อืม
นะครับทีนี้เวลานำไปใช้ในการ เขียนแบบเนี่ยนะครับแล้วก็ คนที่ควบคุมงานก็มีผลอีก
ครับ
เช่นในเรื่องของการตรวจ นะครับว่ามันใช่ไหมเพราะฉะนั้นในส่วนแรกเนี่ยก็เช่นเหล็กตัวซีเนี่ยนะครับก็เรียกว่า
อืม อืม
light lip channel นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเรียกให้ชื่อตรงแบบนี้มันจะถูกต้อง lip เนี่ยก็คือเหมือนริมฝีปากครับ
อืม
lip ก็มีตัวงอมา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีเช่นขนาด 125 คูณ 50 คูณ 20 คูณ
ครับ
2.3 ตรงนี้ก็คือหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นในความสูงตรงนี้ก็คือ
อืม
125 นะครับตรงนี้ก็คือ
125
50 มิลลิเมตร
ครับ
แล้วก็ที่เป็นปากงอลงมาก็คือ 20 มิลลิเมตรและตัวท้ายสุดเนี่ยก็คือ
20
2.3 มิลลิเมตรก็คือเป็นความหนา
thickness ความหนา
แต่ทีนี้ในตัวขีดและ 4.51 กิโลกรัมต่อเม็ดเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่ง นะครับที่บอกน้ำหนักต่อเม็ด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาเนี่ย นะครับเราไปดูกัน 2.3 3.2 เนี่ยความหนาของเหล็กเนี่ยใกล้เคียงกันมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกน้ำหนักไปด้วยนะครับมันจะดีกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้หนักก็คือ 4.51 กิโลกรัมต่อเม็ดมันใกล้เคียงมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราตัดมา1เม็ดก็สามารถไปชั่งน้ำหนักได้เลย
ครับ
งั้นตรงนี้มันจะทำให้การตรวจรับการจ้างเรื่องอะไรพวกนี้มันจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นในตารางเหล็กเนี่ยครับ นะครับก็ควรจะบอก
ในแบบในอะไร
ในแบบในรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับก็บอกน้ำหนักไปด้วย
ครับ
นะครับมันจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะเหล็กรูปพรรณต่างๆนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ